สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของนะครับวิธีการที่เราเขาเรียกว่า ใช้ขลุ่ยผิด ใช้นิ้วผิด แล้วก็ใช้โน้ตผิดนะครับสามอย่างเนี้ยจะเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่หัดขลุ่ยใหม่ๆนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่มีความเข้าใจ แล้วที่สำคัญก็จะเป็นเหยื่อให้กับผู้ที่คิดไม่ดีหลอกลวงกันได้นะครับ ในเรื่องของการเลือกใช้ขลุ่ยผิด เลือกใช้นิ้วผิด แล้วก็เลือกใช้โน้ตผิด ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมยกตัวอย่างประกอบเลย อย่างนี้เราเรียกกันว่า recorder recorder เนี่ยเป็นลักษณะของขลุ่ยทางสากล ซึ่งจะมีนิ้วลักษณะเนี่ยแตกต่างจากขลุ่ยไทยที่เห็นได้ชัดก็คือตัวโดนะครับ ตัวโด recorder เขาจะจับลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีครูหลายคนก็หูยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็ไปจับเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนขลุ่ยไทย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าใช้นิ้วผิดนะครับ แล้วนิ้วผิดเนี่ยแน่นอนก็คือผิดสเกล มันก็ทำให้เพลงผิดกันไปเยอะนะครับ และที่สำคัญ recorder เขาเนี่ยจะมีหลายนิ้วนะครับที่ไม่เหมือนขลุ่ยไทยนะครับ เราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ขลุ่ยไม่ได้หมายความว่าเครื่องเป่าแล้วจะต้องใช้นิ้วเดียวกันไม่ใช่นะครับ แล้วแต่คุณลักษณะของขลุ่ยที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเขาเรียกว่า fingering ของเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยจะแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นฟลุตเป็นคลาริเนตหรือเป็นแซกโซโฟน อันนี้ผมยกตัวอย่างว่า recorder นิ้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะมีนิ้วของเขาปกตินี่คือขลุ่ยฝรั่งนะครับ อันที่สองต่อมา อย่างนี้เขาจะเรียกว่าขลุ่ยสากลนะครับ จะเป็นคีย์อะไรก็ช่างนะครับ จะเป็นคีย์ C คีย์ B flat คีย์ A คีย์ G แล้วก็ช่างขลุ่ยสากล นั่นหมายความว่าสเกลที่เขาเรียงมาเนี่ยเขาเรียงมาในรูปแบบของความเป็นสากลนะครับ fingering ของการใช้นิ้วก็จะแตกต่างจาก recorder นะครับ เราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกนะครับ อันที่สาม อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ ๆ เลยนะครับ เป็นขลุ่ยไทยเท่านะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าขลุ่ยไทยนั่นแหละนะครับ แต่ผมทำทำให้ดูว่าเวลาเราทำให้มันเท่ากันทุกโน้ตเนี่ย มันจะแตกต่างกับขลุ่ยสากลนะครับขลุ่ยสากลเนี่ยเราจะเห็นว่าโน้ตโดเรมีซอลลาทีโดเนี่ยนะฮะโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น เจ็ด ช่วง เจ็ด step แต่จะมีครึ่งเสียงคั่นอยู่ แต่ขลุ่ยที่ขลุ่ยไทยเท่าเนี่ยเจ็ด step เหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีครึ่งเสียงคั่นอยู่ เป็นเสียงเต็มคั่นตลอดนะครับ ฉะนั้นเนื่องด้วยดนตรีไทยเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยโน้ตเจ็ดตัวเนี่ยเขาไม่มีครึ่งเสียงนะครับโด sharp ไม่มีเร sharp ไม่มี ก็เล่นนิ้วกันตรงๆ เล่นเสียงกันเต็มๆ ยกเว้นคนที่เขาเก่งนะครับเขาก็จะมา เป็นการความสามารถเฉพาะตัวที่จะเล่นเครื่องเสียงอะไรอย่างไรก็ตามนะครับอันนั้นก็คือเป็นข้อยกเว้นในประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้สิ่งที่ผมต้องการให้รู้ว่าวิธีการเราเลือกเล่นเนี่ยถ้าเราเลือกเล่นผิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งที่สำคัญเวลาเราจะเลือกใช้ขลุ่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น recorder หรือขลุ่ยไทยเทียบสากลหรือขลุ่ยไทยประเด็นที่หนึ่งเราต้องเข้าใจบทเพลงก่อนนะครับว่าบทเพลงนั้นเป็นบทเพลงไทย หรือบทเพลงสเกลสากล ถ้าเป็นบทเพลงไทยเดิมนะครับเป็นรูปแบบของไทยเดิมผมให้เลือกขลุ่ยแบบนี้ นะครับถ้าเป็นบทเพลง พวก C พวก F พวก G ก็คือต้องใช้ขลุ่ยสากล นะครับหรือถ้าเราชอบทางนิ้วหรือเสียงของ Recorder เราก็เลือก Recorder ก็ได้นะครับถือว่าเป็นทางเดียวกันเขาเรียกว่ามันอยู่ใน system ระบบสากลเหมือนกันอันนี้สิ่งสำคัญเขาเรียกว่าเลือกสเกลเลือกเพลงให้ถูกฉะนั้นที่ผมกำลังขึ้นหัวข้อว่า เลือกขลุ่ยผิดใช้นิ้วผิดใช้โน้ตผิดผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมุติว่าเริ่มจาก Recorder นะครับลาทีโดนะครับ ซอลลาทีโด นี่คือการใช้นิ้วที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเราใช้นิ้วระบบนิ้วไทย เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าใช้นิ้วผิด นะครับเครื่องเขาไม่ได้เพี้ยนแต่เราใช้นิ้วผิดมันก็จะไปคนละโน้ตเลย นะครับยกตัวอย่าง อันนี้พอในทางเดียวกัน ถ้าเราเราใช้ขลุ่ยเทียบเสียงสากลแต่ไม่ใช่ recorder แล้วเราไปใช้นิ้ว recorder จะเป็นอย่างไรซอลลาทีโด ก็เพี้ยนเหมือนกันเห็นไหมครับ มันต้องใช้นิ้วแบบไหน เห็นไหมครับต้องเปิด นี่ก็คือต้องใช้นิ้วให้ถูกเครื่องนะครับ ทางเดียวกันถ้าไปเล่นในขลุ่ยเสียงไทย นะครับก็จะใช้นิ้วเหมือนเทียบเสียงสากลแต่เสียงจะไม่ตรง เห็นไหมฮะก็จะเพี้ยนกันไปฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเรียนรู้ระบบนิ้วของเครื่องนั้นให้ให้ถ่องแท้นะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้นิ้วให้ถูกระบบนะครับส่วนอันที่สองออกมาก็คือการใช้โน้ตผิด การใช้โน้ตผิดเนี่ยมันจะมีหลายอย่างผมเห็นคนเป่าขลุ่ยบางคนเนี่ยชอบเอาขลุ่ยเพียงอหรือขลุ่ยไทยเท่าอย่างเงี้ยนะครับเอามาเป่าเพลงพระราชนิพนธ์ถามว่าเป่าได้ไหมเขาเรียกว่ามันก้อมแก้มได้หมดครับแต่โดยพื้นฐานจริงๆถ้าเราไม่ใช้ขลุ่ยของคีย์สากลจริงๆแล้วเรามาใช้อย่างเนี้ยยังไงก็ไม่ตรงครับ บางทีถ้าเราเล่นชิ้นเดี่ยวๆตรงๆเนี่ยบางทีคนอาจจะหูไม่ถึงอาจจะฟังไม่ออกคนเพี้ยนแต่ถ้าประกบกับเครื่องดนตรีสากลเมื่อไหร่ขึ้นไปไม่ได้ เพราะพูดหลักง่ายๆเลยนะครับ บางคนยังมีความเข้าใจผิดๆว่าโน้ตเจ็ดตัวเนี่ยนะครับลำดับเจ็ดขั้นของโน้ตดนตรีไทยเนี่ยเขามาแบ่งออกเป็นอย่างละครึ่งพอแบ่งอย่างละครึ่งมันก็กลายเป็นสิบสี่เห็นไหมครับอันนี้คือแค่ความคิดก็ผิดแล้วนะครับสำหรับแนวคิดแบบนี้ผมบอกว่าเป็นแนวคิดที่ผิดแล้ว มันกลายเป็นว่าละเอียดกับโครมาติกอีกแต่ในขณะที่ละเอียดกับโครมาติกแต่ก็คือไม่ตรงกับโครมาติก แล้วดันไปเป่าเพลงของระบบสากล อันนี้เป็นความคิดแนวคิดที่ผิดเลยนะครับ ผมเคยเตือนคนที่คิดแบบนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ว่าคุณมีทั้ง T sharp แล้วคุณก็มีทั้งโดแฟลต แล้วคุณก็บอกว่ามันคนละตัวกันนะครับ ตรงนี้มันผิดระบบ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถามว่ามันเป่าได้ไหมเป่าได้ มันใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ถ้าเราใช้ระบบนิ้วที่ระบบโครมาติกครึ่งเสียงเหมือนขลุ่ยที่ผมเคยลงไดอะแกรมให้เนี่ยครับ มันก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เขาก็เลยหลีกเลี่ยงโดยการใช้จิกครึ่งรูหมด จิกครึ่งรูหมดนะครับ อันนี้เป็นวิถีทางของเขา ซึ่งเวลาเล่นเร็วๆนะครับ เล่นเพลงยากๆเนี่ยมันไม่สามารถจะเล่นได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเฉพาะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันที่หนึ่งที่คำว่าผิดโน้ตคือผิดอะไร ผิดโน้ตเช่นอีกเรื่องหนึ่งในกรณีที่เพลงมันมีแฟลตมี sharp นะครับ แต่เราไม่รู้นะครับ นักเป่าขลุ่ยหลายคนแม้กระทั่งคนทำขลุ่ยหลายคน ไม่รู้การใช้นิ้ว sharp นะครับ เมื่อไม่รู้การใช้นิ้วนิ้ว sharp นิ้วแฟลตก็ใช้นิ้วตามเดิม สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยอย่างเช่นเพลงใกล้รุ่งนะฮะที่ที่เล่นกันซ้ำโน้ต เห็นไหมฮะซอนซอนลาลา คือเขาไม่รู้ว่าซอน sharp จะต้องใช้นิ้วแบบไหน อย่างนี้คือผิดผิดในลักษณะของการไม่รู้นิ้วนะครับ แต่บางคนอาจจะใช้นิ้วถูกแต่โน้ตผิด นั่นคือความรู้ที่ว่ารู้ รู้ว่าโน้ตใช้ตัวนี้แต่ใช้ผิดโน้ตผิด นั่นอีกเคสหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้จะยกตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าเราไล่กับขลุ่ยสากลจะเป็นยังไง เห็นไหมฮะ เราจะต้องมีซอน sharp เกิดขึ้นตรงนี้ แล้วถ้ากลับไปใช้ในขลุ่ยเพียงอ หรือขลุ่ยไทยเท่าล่ะ เขาจะใช้แบบไหน ง่ายๆที่สุดเลย เห็นไหมฮะ เปิดสุดก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดสุดก็เพี้ยนอีก นั่นคือการต้องประคองให้ได้ ถ้าคนเล่นมีความสามารถนะครับ มีหูที่เที่ยงตรง และมีความสามารถก็เล่นไปเถอะครับ แต่ขอให้เสียงมันตรง แต่ถ้าคุณเล่นระบบนิ้วเปิดธรรมดาก็เพี้ยนครับ แค่ ลาโดก็เพี้ยนแล้วครับ เพราะจริงๆมันต้องประมาณนี้ นะฮะ ไม่ใช่ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเอาขลุ่ยเพียงอ ไปเล่นเพลงสากล เอาเป็นว่าผมก็แนะนำว่าก้อมแก้มได้นะครับ แต่ไม่ถูก ใช้เครื่องให้ถูก ใช้สเกลให้ถูก ใช้เพลงให้ถูกนะครับ ใครที่สงสัยเรื่องการใช้ระบบนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบนิ้วแบบไหนก็ตามนะครับ ระบบนิ้วฟุต ระบบนิ้วคลาริเนต ระบบอะไรก็ตามนะครับ สงสัย inbox มาถามผมได้ แล้วยังสับสนเรื่องการใช้นิ้วให้ถูกต้อง การใช้โน้ตที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือเรื่องหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพราะมิฉะนั้นแล้วเพลงเขาจะเสียมากเลย ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ถ้าผมเล่นโน้ตตัวที่เจ็ด ในขลุ่ยไทยเท่าเนี่ย มันก็เปรียบ major scale ธรรมดาธรรมดา เล่นได้ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมมันคือตัว T ซึ่งตัว T ตรงนี้ผมจะเล่นเป็นโดเรมีนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะความที่เสียงเขาเป็นลักษณะของเสียงเท่า มันเลยกลั้วได้ แต่ถ้าเราไปเป่าขลุ่ยสากล ซึ่งเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นครึ่งเสียงอยู่นะครับ ใช้นิ้วเดียวกัน เราดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำเนียงเปลี่ยนเลย นั่นคือใช้นิ้วเดิม แต่เราไม่รู้ว่าเราใช้ขลุ่ยผิดประเภท เพลงมันก็เกิดการเสียหายกันไปเลยนะครับ ฉะนั้นก่อนก่อนที่เราจะเล่นเพลงอะไรก็ตาม ก่อนที่จะแกะโน้ตเพลงอะไรก็ตาม ศึกษาก่อนว่าเพลงนั้นเป็นเพลงในสเกลอะไร ใช้เครื่องดนตรีประเภทไหน ระบบนิ้วของเครื่องนั้นเป็นแบบใดนะครับ ใช้ให้ถูกนะครับ อย่าไปเที่ยวเป่า show off แล้วก็ ทำท่าว่าดูเหมือนว่าใช่นะครับ แสดงออกไปเหมือนว่ารู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปทำครับ มันเป็นผลร้ายกับตัวเองแล้วก็เยาวชนด้วยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรนะครับ สอบถามผมได้นะครับ ในเรื่องดนตรี ผมพอจะบอกได้นะครับ ก็จะอธิบายให้ฟัง ถือว่าเป็นวิทยาทานกันนะครับ เพื่อสังคม ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เลือกขลุ่ย เลือกนิ้ว เลือกโน้ตให้ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ